ช่วงนี้กระแสสายล้วงข้อมูล ออม ดอท จี Cable กลับมาร้อนแรงอีกครั้งแบบงงๆ จนบางคนก็แห่ตื่นกลัวกันไปหนัก วงเล็บเปิดตอนนี้มีชื่อเรียกใหม่ว่าสายชาร์จดูดเงินไปแล้ววงเล็บปิด ต้องช่วยเท้าความให้สบายใจก่อนว่าจริงๆมันไม่ใช่ของใหม่อะไร เริ่มมีมาสักระยะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่ก็จะเห็นเป็นข่าวมาพักๆถึงพัฒนาการเพิ่มเติมของมันอย่างช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง DroidSans ก็เคยลงข่าวว่าเจ้าสายนี้มีการอัปเกรดฝังชิป Wi-Fi Web Server และ Keylogger แบบใหม่เพิ่มเข้ามา ซึ่งดูแล้วสร้างความน่ากลัวหนักไปอีกขั้นใครสนใจลองอ่านเพิ่มเติมจากข่าวนี้กันได้อย่างไรก็ตาม แม้ลูกเล่นมันจะดูพิลึกพิลั่นอ่านสรรพคุณแล้วชวนขนหัวลุกกันไปหมดแต่รู้หรือไม่ว่าของจริงมันอาจไม่เลวร้ายอย่างที่เป็นกระแสขนาดนั้นย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยูทูบเบอร์สายเทคชื่อดังชื่อว่า เอ็ม อาร์ โอ แซด พี Boss และเดวิดบอมบอลได้ทำคลิปทดสอบเจ้าสาย ออม ดอท จี Cable นี้ทั้งแบบ Lightning และ ยู เอส บี ซี ให้ดู ทั้งคู่พบว่ามันใช้แฮกได้จริงทั้งเครื่อง Mac iPad และมือถือ Android ตัวอย่างคร่าวๆ คือเมื่ออุปกรณ์ทั้งสามโดนเสียบสาย เครื่องควบคุมสามารถที่จะส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปขึ้นไปบนหน้าจอเครื่องเหยื่อได้ เช่นเพื่อนเปิดคอมนั่งทำงานอยู่ดีๆ ส่งคลิปมีมเพลงริโรหรือคลิปผีขึ้นไปกวนได้เลย แต่ Android หนักกว่าหน่อย วงเล็บเปิดเนื่องจากเป็นระบบเปิดวงเล็บปิดสามารถที่จะโดนสั่งโทรออก สั่งถ่ายรูปคล้ายกับการใช้โปรแกรมรีโมทระยะไกลอย่างพวก TeamViewer ที่สั่งควบคุม พี ซี อีกเครื่องได้ แต่ต้องเป็นกรณีที่เครื่องไม่โดนล็อกอยู่หน้าจอต้องติดตลอดด้วยเท่านั้นและผู้ใช้ต้องอนุญาตให้สายเส้นนี้เข้าถึงการโอนถ่ายข้อมูลในเครื่องด้วยตัวเอง วงเล็บเปิดยุคนี้มือถือส่วนใหญ่เสียบแล้วไม่เชื่อมให้ทันที คนใช้ต้องไปแตะเปลี่ยนจากโหมดชาร์จเป็นถ่ายโอนก่อนวงเล็บปิดนอกจากเคสที่ว่ามาแล้ว ตอนนี้เจ้าตัวสาย Type C สำหรับ Android ยังไม่สามารถถึงขั้นสั่งเปิดแอป เข้าถึงแอปธนาคาร แอปที่มีการล็อกรหัส หรือเข้าไปล้วงรหัสผ่านที่บันทึกไว้ในเครื่องอะไรได้สาเหตุเนื่องจากว่าตัว โอ เอส และแอปส่วนใหญ่มีระบบป้องกันความปลอดภัยในตัวเองค่อนข้างสูงอยู่ คือเลือกจะไม่โชว์ข้อมูลส่วนสำคัญหรือความลับให้ใครดูง่ายง่ายบางแอปถ้าโชว์หน้าที่ว่าขึ้นจอเมื่อไร เครื่องที่รีโมทมาจะเห็นได้แค่แบบจอดำ หรือบางหน้าถึงยอมโชว์ก็มักบังคับให้ผู้ใช้ต้องใส่พินหรือล็อกรหัสอนุญาตก่อนเข้าหน้านั้นได้อยู่ดี เพื่อใช้กันกรณีแบบนี้โดยเฉพาะ ถึงสิ่งที่มันทำได้ตอนนี้จะดูน่ากลัวขึ้นเยอะ จนมีกรณีที่น่าเป็นห่วงบ้าง อย่างเช่นหากผู้ใช้ทั่วไปที่ไม่ได้มีความรู้ด้านเทคมากตกเป็นเหยื่อ ไม่ล็อกหน้าจอมือถือ และจดพินรหัสผ่านเข้าแอปธนาคารไว้ในแอปจดโน้ตที่มีความปลอดภัยต่ำอันนี้แหละที่น่ากังวล เพราะแฮกเกอร์อาจรีโมทเข้ามาอ่านแล้วล้วงเอาไปกรอกได้ แต่นี่ก็คือเคสเลวร้ายที่สุดที่มันทำได้ณตอนนี้แล้ว หากความสามารถมันไกลเกินกว่านี้อีก วันนี้ข่าวนี้อาจกลายเป็นวาระระดับโลกนอกไทยไปแล้วแน่ๆ ส่วนกรณีคียอกเจอดักแป้นอันนี้บอกฝังมาเพิ่มแล้วก็จริง แต่ยังไม่เห็นมีคนใช้จริงให้ดูอย่างละเอียด มองว่ากรณีนี้จะเกิดได้ก็คือต้องมีการฝังแอปปลอมมาลงเครื่องด้วย เพราะลำพังแป้นพิมพ์ iOS และ Android มันเป็นแป้นเสมือนที่ความปลอดภัยในตัวเองสูงเหมือนกัน คงไม่ได้จะส่งออกข้อมูลมั่วซั่วให้ใครได้ง่ายๆ วงเล็บเปิดต่างจากแป้นพิมพ์จริงที่เอาต่อกับคอม อันนั้นอาจดักมาจากตัวฮาร์ดแวร์เลยวงเล็บปิด ฉะนั้นกรณีนี้จะเกิดได้หลักๆ คือผู้ใช้ต้องไปเปิดให้เครื่องอนุญาตการลงแอปนอก store ก่อนพอทำแบบนี้สายก็จะสามารถส่งแอปเถื่อนเข้าไปติดตั้ง เท่านั้นยังไม่พอ เราต้องอนุญาตให้แอปมันทำงานได้ตลอดเวลาอีก แม้กระทั่งตอนสลับไปเล่นแอปอื่นมันถึงจะสามารถดักตัวหนังสือระหว่างพิมพ์กรอกรหัสผ่านหรือพินธนาคารได้ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ง่าย เรียกว่าเราต้องเดินไปเปิดประตูบ้านให้มันเองก่อนหลายชั้นมาก ไม่ใช่เสียบปุ๊บดักแป้นปั๊บได้แบบที่เขาว่ากันแน่นอนนอกจากความยากที่จะเข้าเครื่องเหยื่อได้ต้องมีจังหวะที่ดีมากๆ แล้วความยากอีกอย่างที่บอกไปก็คือ สายเส้นนี้ราคาแพงมาก ต้นทุนอย่างน้อยๆ คงอยู่ที่ หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ เหรียญหรือราว สามพันเก้าร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย บาทขึ้นไป เนื่องจากชิปที่ฝังมาไม่ใช่ถูกถูกแทบจะใช้ทำมือถือได้หนึ่งเครื่อง ไม่รวมว่าต้นทุนค่าออกแบบที่มันทำให้ทุกอย่างเล็กขนาดนั้นได้อีกจะบวกหนักไปเท่าไหร่คงไม่สามารถเอามาแพร่กระจายตามท้องตลาดนัดได้แน่นอน สิ่งที่ควรกลัวมากกว่าคือคนใกล้ตัวเรานี่แหละ จะมีคนไหนไม่หวังดี เห็นเรารวยหน่อย เลยแอบลงทุนซื้อส่งมาให้ยืมหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ชวนให้เราต้องระวังตัวเองกันมากขึ้น ฉะนั้นอย่าเชื่อใจใครง่ายๆ ทางที่ดีควรติดตามดูข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเกี่ยวกับเจ้าสายนี้ไว้เป็นประจำเรื่อยๆ จะได้เห็นพัฒนาการของมันและเข้าใจหลักการของมันไว้ ทำให้เราไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของแฮกเกอร์และผู้ไม่หวังดีครับ